สวัสดีครับพบกับไมค์ครับครับวันนี้เรามาอยู่เซิร์ฟ SMC ไทยนะครับโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟอันนี้กันนะครับโอเคครับ
เฮียพูดเร็วนะเฮียอะไรอัพ
ครับผมพูดเรียบไปครับเอาใหม่ๆนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเซิร์ฟ
MC
SMC ไทยนะครับ
ขีดไทยแลนด์
โอเคครับ เราจะมาดูของของเพื่อนเรากันนะครับโอเคครับ
เฮ้ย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 เจ้าของบ้านอยู่นี่เฮ้ย
โอเคครับ เราจะส่งเขากลับบ้านเก่ากันนะครับ
มาเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมเซิร์ฟนี้กันไปที่ spawn
ผมไม่ไปครับ
เร็ว คือผมบอกให้ว่า spawn อ่ะ อย่าอยู่นานเป็นอันดีที่สุด นั่งโคตรแหลก
เราจะไปไหนกันดีครับ ขายอาวุธนะครับขายอาวุธนะครับขายอาวุธ
ไอ้ผมไม่ไปนะ จะเมื่อไหร่
ร้านไหนครับร้านขายอาวุธใช่ไหมครับโอเค
อาวุธอะไร มา
ว้า โอเคมาแล้ว นี่ครับร้านกากๆนะครับร้านขายอาวุธแบบนี้ครับมีอาวุธแค่อื่นอันนี้กับอันนี้แล้วก็นี
ซึ่งถ้าคุณเห็นป้ายอะไรพวกเนี้ย
่
แปลว่าแม่งยังไม่วางขายถ้าแม่งยังไม่พิมพ์เหี้ยแหละ
แล้วเซิร์ฟมือนี้ครับทำไมครับ
แป๊บนึงนะครับ คือคุณอัพครับ คุณอัพ
ครับ
คุณอยากเห็นช็อตเด็ดๆนะ
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นเวลาช็อตเด็ด
อยากเห็นครับ
ๆอยากเห็นใช่ไหม ได้เลย
ครับ
แป๊บนึง ไม่ได้ดีวะ แป๊บนึงนะ
ครับใครส่งข้อความอะไรมา
แป๊บนึงอย่าพึ่ง เข้าเว็บนี้ไปดูเดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดๆคือท่านผู้ชมครับ มันเป็นช็อตเด็ดที่ดีเยี่ยม ซึ่ง คุณอัพอาจ กรีดเป็นลมสลบได้
น่ากลัวตรงไหนครับมันไม่น่ากลัวเลยนะครับ
เฮ้ยไมค์ครับค้างอ่ะ
เขาค้างนะครับผมไม่ค้างครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสักวันนี้ห่าง ร้านขายปืนนี้มีเป็นเมืองอะไรบ้างครับ
เฮ้ย มันย้ายไม่ถูก
เงียบเราจะข้ามสะพานนะครับปึ๊บ ถืออีโต้ไม้ไปด้วย โอเค เออเย่ผมมาถึงเมืองแล้วนะครับ
บอกให้นะครับว่าเซิร์ฟนี้ถ้าไม่อยากโดนเจ้าของมึงไปสร้างบ้านไกลๆ
คุณครับคุณอยู่ไหนแล้วครับคุณบอลครับ
ดูเอากับเกม อร่อย
ไปคุณออกจากเกมจริงเหรอ
เลย
งั้นเดี๋ยวผมพามาดูบ้านผมนะครับผมอุตส่าห์สร้างเองกับมือเลยนะครับ
โอ้โห ใครวะสร้างใครสร้างกันแน่
เนี่ยเห็นไหมบ้านผมครับเล็กนิดเดียวนะครับมีกี่บล็อกครับ เป็นรูปตัว L นะครับบ้านผมเห็นไหมครับมีโซฟาอันหนึ่งครับกับกล่องครับ มี diamond หนึ่งก้อนครับประดับไว้ครับ แล้วก็นี่เราจะมาดูบ้านของคุณบอลกันนะครับ
ใครสร้างกันแน่วะบ้านนั้นทั้งหลัง
โอเคนะครับบ้านของคุณบอลนะครับเขาก็มีเด็กผักผลไม้นะครับซึ่งก็มี protect นะครับ อยู่ที่พิกัดผมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาเกรียน
นี่ครับผมบอกให้นะครับว่า บ้านของ คุณแหลกแหลกแหลกกูเป็น assassin บ้านของ คุณ อัพนะฮะ
ผมไม่ได้สร้างเองหรอกครับ
มันเป็นบ้านของผมเองจริงๆอ่ะ ผมสร้างเอาไว้ แล้วแม่งก็มายึด
ตรงนี้ครับ
อุ้ยแล้วแม่งก็ไม่ได้ล็อกหีบครับผมก็ขโมยเพชรมันเลยฮะ เมื่อไหร่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแม่ผมสาวช่วยเขาเพาะฟาร์มแกะนะฮะ
เฮ้ยฝนตกน้ำคัน
โอเค ครับเราไม่ไปทำนะครับหมดแค่นี้แหละครับเราจะรีวิวแค่นี้ครับเราไม่บอกอะไรมากครับและคนมาเล่นเองครับเราไม่อยาก spoil นะครับ
spoil คืออะไรครับ
ไม่ spoil แล้วครับอย่างคุณดูหนังใช่ไหมครับเดี๋ยวผมดูแล้วคุณไม่เคยดูคุณไปดูผมก็ไปบอกคุณว่าเอ้ยตอนนี้เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะนั่นแหละครับเขาเรียกว่า spoil
มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ
แล้วเราไม่ spoil ครับเราจะไปลงเหมืองกันแล้ว ผมขอตั้งชื่อ part นี้ว่า เอาชีวิตรอดในคืนแรกกับคุณบอลในเซิร์ฟ SMC ไทยโอเคครับ มาครับเอาชีวิตรอดกันแล้วนะครับในคืนแรกครับคุณบอลครับผมรอคุณอยู่ครับ
อะไรนะ
เรามาเอาชีวิตรอดกันในคืนแรกกับเซิร์ฟนี้เถอะครับ
นี่เอาชีวิตรอดอยู่เนี่ยอยู่กับบ้านของเขา
ใช่ครับมาเอาชีวิตรอดครับลงเหมืองกันครับ เดี๋ยวผมได้ดูที่ลงเหมืองของคุณบอลนะครับ
เฮ้ย
คุณบอลครับคุณเข้าเซิร์ฟยังครับ
อยู่ตรงหน้าที่ลงเหมืองเลยอะ กำลังขุดดินทางเข้าเหมือง
นี่ครับที่ลงเหมืองเขาครับสุดยอดโคตรทุรกันดารนะครับ
มันเป็นทางลับมาก
โอเคครับโอเคครับนี่ครับแล้วมันซับซ้อนด้วยนะครับ ผมยังไปหาของก่อนนะครับ
แล้วมึงเอาทิ้งกูไว้ที่นี่เหรอ
ไม่ครับเราออกคลิปครับเราอย่าพูดคำไม่สุภาพครับเดี๋ยวคนดูเขาจะรับไม่ได้นะครับ
เป็นการรับไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
คนดูแม่ง ที่รายการส้นตีนทีวีนะแม่งพูดความหยาบชิบหายอ่ะ
ที่พี่อภิกายนะพูดคำหยาบชิบหายเลยยังรับไม่ได้เลย
เฮ้ย
แล้วมึงจะไปทวงเขาว่าทำไมฮะทั้งที่มึงรับไม่ได้อะแล้วมึงจะ
เดี๋ยวไปเอาไฟมาให้แป๊บนึง
มึงจะไปดูทำไมทางที่พี่อภิกายเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้ด่าชื่อพ่อด่าชื่อแม่เขาไม่ได้ไปฆ่าใครตายแต่มึงเสือกรับพี่เกมพี่กายไม่ได้อะมันหมายความว่าไงฮะ ฮะพี่อภิกายไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเมื่อไหร่
ฆ่าพ่อมึงฆ่าพ่อมึงเมื่อชาติที่แล้ว เฮ้ยนี่กูถ่ายคลิปอยู่นี่อะไรกันแน่เนี่ยฮะ
โอเคครับทางลงเหมืองก็ไม่รู้ใครสร้างไว้นะครับสร้างก็สร้างไม่เสร็จนะครับ
พอดีว่าไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง พอดีว่าผมรู้ว่าใครอ่ะ
ผม ไปหาที่ลงเหมืองที่อื่นกันดีไหมครับคุณบอลครับ
อยากรู้ไหมว่าคนสร้างนี่คือใครอ่ะ
ใครอะครับ
ไอ้ไนท์ <laughs> เออคุณ
เราไปหาเหมืองกันแถวทะเลทรายดีกว่าไหมครับ
เฮ้ยตรงนั้นมันไม่เหมืองไปหาเหมืองแถว spawner ดีกว่าจุด spawn อ่ะ
ไปไหนกันเดียไปเฮ้ยคุณเราวิ่งกันไปเถอะเราวิ่งไปที่ที่ไม่มีใครเคยไปครับ แล้วก็ถ้าคุณหิวบอกผมได้ครับผมมีคุกกี้อยู่4 สแต็กนะครับ
กูมีอาหารกอง เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
ยีระบอย
เฮ้ย โด
มึงอยู่ไหน
โหโดไม่ได้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
อยู่แถวที่โดของกูไม่ เฮ้ย นี่มันไล่โอ้ไล่โอ้ย พืชผักเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณรับทีพีผมหน่อย ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวผมพาคุณไปเกียนหน่อยผมมีที่เกียนดีๆ
โอ้โห
คือแบบง่ายๆคือ
แม่งโคตรสวยอะดูดิ ดูดิ
วันนึงแหลกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่งสวยอะ
อ๋อบ้านหลังนี้
ซื้อหินก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ซื้อ glowstone มาใช้ก่อนอุ้ยบ้านหลังนี้ก็มีโพแล้ว
มีแค่บ้านมึงอยู่นั่นแหละที่ไม่มีโพ
โอ้มีตั้งหลายคนที่ไม่มีโพ
ไปครับคุณครับตามผมมาครับผมเดี๋ยวผมพาคุณไปเอาของครับ
เฮียทำไมแม่งมีโพกันเยอะแยะเลย
มานี่สิครับเดี๋ยวผมพาคุณไปเอาของ
เฮ้ยเดี๋ยว โพมันลดราคาหรือไงวะ ฮะโพมันลดราคา
แล้วผมไปเอาของแล้วนะคุณอยากพูดที่ไหนดูในคลิปเอาเอง
กูตามมึงไปอยู่เนี่ย
ให้ผมหลงทางอ่ะ
โอ้ไม่รู้แล้ว
เอายังอ๋อ เฮ้ยไหนแล้วอ่ะอ๋อแถวนี้แหละ นึงดูมินิแมปก่อนรู้สึกแถวเนี้ยจะมีบ้านคนอยู่หลัง รู้สึกว่านะที่เขาปลูกพวกองุ่นอะไรพวกเนี้ยแล้วไม่มีโพ
อ๋อ เคยเจอแล้วกูจำได้อยู่ไปทางไหน เฮ้ยนี่มันดัน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
กี่นาทีแล้วอะ
ฮะ เท่าไหร่8 นาทีเองยังไม่ได้สักครึ่งของคลิปเมื่อกี้เลย พอดีบอกครับคลิปเมื่อกี้เราทำแล้วเราเฟลกันนะครับ
ก็เลย
อ๋อตรงแถวนี้แหละใช่เลยผมจำได้แล้วตรงนี้ผมมาแล้วผมจำได้ แล้วผมเอาดินอุดไว้
อย่าบอกนะว่าบ้านของเพื่อนเขา คุณ creeper คุณสบายดีไหม คุณสบายดีไหมมึง กูไปทำให้พ่อมึงตายเหรอไล่ระเบิดกูอยู่ได้ No โอ้ creeper ปิว
ผมไม่รู้ผมกินคุกกี้แล้ว
หลอดอาหารไม่ลดเลยนะ
นี่มา smart moving มันยังไงก็ไม่รู้อะ
ปรับ smart moving เป็น
นี่นะ
hard ด้วยเอ็งก็เลิกใช้ smart moving ก็ได้
เจอบ้านคนอีกหลังนึงแล้ว เฮ้ย โอ้โห
โอ้ smart moving ถูกปรับเป็น hard แม่งเล่นโคตรยากเลยเชี่ย
มันก็จะมีหลอดอาหารเพิ่มขึ้นมาด้วยไง
หลอดไฟฟ้าว่ะหลอดพลังงานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่หลอดพลังงาน
ถ้านานๆเข้าแม่งอย่าโอ้โหอาหารลดก็ไว
ตอนนี้ครับผมเป็นพลเมือง
อาหารแม่งลดไวชิบหายอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่เล่นแล้วอ่ะ อาหารหายไปไหนหมด
คุณเพิ่งพูดบอกผมเองดิว่าเล่นเป็น hard ดิ
กูไม่เล่นแล้ว hard
ทันทีเลย
บ้านแม่งสวยว่ะ บ้านแต่ละคนแม่งมีบัวกันทั้งนั้นเลยทำไมกูไม่มีเติมให้กูทีอัพ
ไม่รู้ดิ ที่ซื้ออดีตใช่ไหมครับเติมได้แต่เติมตังเข้าซื้อเติมไม่ได้ เห็ด เห็ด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 น้ำตาลเห็ดน้ำตาล คุณครับ ผมเจอเห็ด เจอเห็ด เจอเห็ด โอ้เห็ด ให้คุณผมพูดจริงนะผมเจอเห็ดสีน้ำตาลที่คุณต้องการ
นมจ๋า นมจ๋า นมนมจ๋า
ผมเจอเห็ดสีน้ำตาล
มันก็เด็ดมาดิ
ไม่ดีใจเลยเหรอเนี่ย
นี่เห็นไหมไอ้อัพเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู ดูที่สกายนะเดี๋ยวจะโชว์หน้าจอให้ดู ให้กดโชว์หน้าจอก่อนไงวะ เฮ้ย
เฮ้ยวัว
มันโชว์หน้าจอไม่ได้อ่ะ
โชว์ได้ดิ
ไม่ได้ ตอนนั้นอะโชว์ได้แบบหน้าของเขาอะ หน้าของตัวเขาอะ หน้าของคนอย่างเขา มันโชว์ไม่ได้ เพราะคงจะหลอก บ้าแล้วบ้าแล้วไม่ใช่แล้วไม่ได้หลอกอะไร
เฮ้ยแต่ว่าผมว่านะผม อ๋อเอ้ยเจอบ้านอีกแล้วอ่ะ โอ้โห
ใช่ครับใครว่าครับ
บ้านคนนั่นหนาเลยครับ
ฉันคงทำ ไม่ได้
องุ่น
โด
ทันทีเลยนะครับ
เดี๋ยวดีใจอะไรกันนักหนาบ้านกูก็มี
ก็ไม่รู้
อย่าแสดงตัวอย่างที่ไม่ดี นี่เดี๋ยวคนดูเขาไปทำตาม
มันว่าหนูอย่าทำตามนะจ๊ะ
แล้วว่าเขาอายุเยอะมึงอะ
เฮ้ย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 เจ้าของบ้านอยู่ คุณครับเอาครับผมคืนองุ่นให้คุณครับ
ไอ้โง่แทนที่มึงจะรีบวิ่งหนี
นี่สวัสดีครับผมคืนองุ่นให้คุณแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยแต่จังเกิลอะ
อุ้ยตกเหว
โอ้ มาขอเขาอยู่บ้านดิ เฮ้ยมันจะเจ้าของบ้านไหมวะ เฮ้ยI I T T ได้
กูจะปลอมเป็นคนอังกฤษนะเว้ย
ใช่ด้วยเจ้าของบ้าน
เฮ้ย creeper
ไปแล้ว เฮ้ยเจ้าของบ้านน่ะ
ไหนวะเจ้าของบ้านอยู่ไหนวะกูจะไปเคลียร์แม่ง อยู่ไหนวะ กูสามารถฆ่าแม่งได้นะเว้ย
เฮ้ยทุ่งหญ้าสวรรณา
พี่
อย่าพูดนะครับ
spawner เหรอ
ผมว่าผมเจอเฮ้ยเฮ้ยผมเจอบ้านอ่ะคุณ
เฮ้ยพา
ทีพีมาเลยคุณ
TP ไปหน่อยแป๊บนึง TPA ชื่ออะไรนะอัพซ่า
อ่าฮะ ครับ T P A C C T P อุ้ย ยึดเลยยึดเลย
เอาใหม่วิ่งเอาใหม่เผลอวิ่งเผลอวิ่ง
ยึดเลย
ไอ้เจ้าของบ้านไอ้เจ้าของบ้านมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
ได้ยังอ่ะ ไม่ใช่หลังนี้อีกหลังนึงหลังข้างหลังเรานี่
ไหนวะ ไอ้เจ้าของบ้านมึงอยู่ไหน
ไปนะครับเราตามเจ้าลูกพี่เราไปนะครับเดี๋ยวลูกพี่เราตายคนแรกครับเราต้องถือขวานไปเพื่อความตื่น
มันอยู่ไหนวะ
จริงต้องไอ้ขวานนั่น
กูหลุด
ไหนเห็นยังยืนบ้าๆบอๆอยู่เลยอ๋อหลุดแล้ว มีอะไรก็ทีพีมาผมได้เสมอตลอดเวลาไม่24 ชั่วโมง ตื้อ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 ที่นี่เจ๊ก็เจ้าของบ้านเขาอยู่นี่
ไหนวะ
โอ้ยอู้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 
มาขยับกูดิ เชื่อป่ะเขาสามารถฆ่ามันตายได้ อยากรู้ว่าทำไง
แล้วจะไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ น้องๆหนูๆอย่าทำเป็นตัวอย่างครับ
ไม่ ลองเอาหมัดทุบมันดิมันจะเขียนว่า no PVP อะไรนั่นใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เขาสามารถฆ่ามันได้เชื่อป่ะล่ะ
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวตัวโดนะเดี๋ยวเข้าไปฆ่าให้แป๊บนึงขอกินนมก่อน
ไอ้โรคจิต ออกคลิปยังกล้าพูดอีกนะ ไอ้โรคจิต
พอดีเป็นคนชอบกินนม
เฮ้ยโรคจิตจริงวะไอ้นี่ อู้
อยู่ไหนอะบ้านมันอยู่ไหนอะบ้านมันอะมา
แล้ว
หาบ้านมันอยู่ไหน
ก็ทีพีมาดิ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนเจอบ้านใครสักคน เฮ้ยนั่นมันใครอะ แป๊บนึง จัดการเก็บแม่งก่อน
เฮ้ยนั่นมันใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใครฆ่าเขาวะ creeper เปลี่ยนเลย
โอ้คนไทยบินได้ครับเมื่อกี้ครับผมเห็นเขาเต็มๆครับช็อตเด็ดเลยนะครับ ใครดูไม่ทันให้มาดูด้านในคลิปนะครับแล้วกด pause ด้วยนะครับ อย่าลืมครับกด pause นะครับ เขาบินได้ครับแล้วคุณอย่าลืมกด pause และกด sub กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับฝากนะ
กดไลค์ใช่เลย
อะไรวะเฮ้ยเกียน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 
เกียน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 รับดิเฮ้ย
เฮ้ยเจอ dungeon dungeon
เฮ้ยช่างเดี๋ยว ไหนเอ้ยอัพขึ้นมานี่ก่อน
เจอเหล็กขุดเหล็กก่อนเหล็กสำคัญกว่าเพื่อน เจอเหล็กเดี๋ยวเราค่อยแบ่งกันนะ
ไอ้กูฆ่าเงาดิ
ถ้าเจอ diamond
อยู่เฉยๆดิ แป๊บนึง PVP ก่อน PVP on PVP no PVP on เขียนไงวะตกอังกฤษ
นี่ครับสามารถวิ่งกับผม สไลด์หลบได้นะครับ
on เขียน N O ว่าเอ้ย O N มา
P P O N
ต้องได้
เฮ้ย
เลื่อนรถไปเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ค้างเหรอ
เออ
อัดมาได้18 นาทีเองนะ
เฮ้ยเขารีเซิร์ฟอ่ะ
ดีอะไรเนี่ยผมยังนั่งเล่นบ้านในเซิร์ฟอยู่เลยคนอยู่ในเซิร์ฟตั้งกี่คน เอาเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เชื่อยัง <laughs>
แจ่มว้าว
แจ่มแจ๋เราก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะ
แจ่ม
แล้วก็จะไปต่อกัน part 2แล้ว